Mossy Oak สิบเก้าในหนึ่ง Multi-Tool ตัวใหม่ส่งมาจากโอรดาแบตเตอรี่ มีทุกสิ่งให้เลือกสรรใช้งานได้จริงจังในราคา แปดร้อย กว่าบาท เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday พบกันอีกแล้วนะครับกับ Mossy Oak สิบเก้าในหนึ่ง Multi Tool with Sheath มีซองมาด้วยโอรดาแบตเตอรี่นำเข้ามาสั่งเข้ามาขายนะครับโอ๊ต Mossy Oak Work Pro Swiss Tech Duratech มาจากที่เดียวกันก็คือมาจากโรงงาน Great Star ซึ่งเป็นบริษัทเครื่องมือใหญ่ระดับโลก น่าจะเป็นตัวใหม่เพิ่งจะออกไม่นานนี้เองในกล่องก็จะมีคู่มือลองดูกันก่อนนะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เอาด้านนี้มันภาษาญี่ปุ่น เขาฮิตในญี่ปุ่นนะ Mossy Oak เนี่ยตอนที่ผมไปญี่ปุ่นก็เจอยังซื้อเสื้อซื้ออะไรก็มาใส่เลยตอนนั้นเขามีแต่เสื้อผ้าตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำพวกอุปกรณ์พวกนี้ซื้อเสื้อลายพรางก็มาจากในช็อปมีซองไนล่อนแบบนี้มาอย่างดีแต่ว่าตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือต้องร้อยเข็มขัดอย่างเดียวทำให้ไม่ค่อยสะดวกในการใช้งานตรงนี้ก็เป็นโลโก้ปักเป็นลายผ้าการตัดเย็บดีด้านในก็ยังคงเป็นผ้าบอลิสติกสองชั้นพกแล้วกระชับเป๊ะเลยหยิบออกมาก็จะพบว่ารูปร่างเขาเหมือน Signal เลยมีค้อนบล็อก หกจุดสามห้า มม เอาไว้ใส่กับ bit kit สมมติว่าเราต้องการใช้ bit kit ตัวนี้แล้วก็เสียบไว้ตรงนี้ ไขอย่างนี้เลย คล้ายๆเป็นประแจแบบนี้เลยอันนี้ก็ออกแบบมาใช้สำหรับดอกไขควงขนาด หกจุดสามห้า มม มาตรฐานแล้วก็ตรงนี้เป็นหัวทังสเตนคาร์ไบด์เอาไว้สำหรับทุบกระจกเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ติดอยู่ในรถหรือว่าเข้าไปช่วยคนที่เขาติดอยู่ในรถดูใบหลักที่ต่างจากใบอื่นเขาเลยนะก็จะมีใบตะไบตะไบดีนะครับทางด้านใบหยาบเป็นคมแบบ cross cut ใช้ได้จริงอ่ะด้านตะไบกากเพชรเนี่ยก็มีประโยชน์มากตั้งแต่ตะไบเล็บจนกระทั่งถึงปลายไขควงปลายอะไรที่มันหักๆหรือว่าปลายมีดที่มันบิ่นมันอะไรพวกนี้เอามาใช้ได้หมดเลยปลายปากคีบที่มันเยินๆข้างในเราไปเผลอไปงัดไปอะไรเขาหน่อยเราก็ใช้ ตัวกากเพชรเนี่ย แต่งได้เลยลูบๆไปไม่กี่ทีเนี่ยไอ้ตรงที่มันเคยเป็นเม็ดๆที่เป็นสะดุดสะดุดเนี่ยหายไปหมดเลยกำลังจะทำไอ้ปากคีบตัวนี้อยู่หลายวันแล้วไม่ได้ทำสักทีเจอตัวนี้ทำซะเลยแล้วกันแล้วก็มี liner lock เพิ่มความปลอดภัยแต่จริงๆตะไบมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ว่าเขาก็มีมาให้เปิดมาอีกใบหนึ่งที่อยู่ฝั่งเดียวกับตะไบก็เป็นใบเลื่อยใส่น้ำมันมาซะเยอะเลยเป็นใบแบบ double teeth คมคู่ไม่มีปัญหาเรื่องความคมอยู่แล้วสำหรับค่าย Mossy Oak Swiss Tech Work Pro อะไรผมลองให้ดูหลายตัวแล้ว ย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็ได้เนาะรับประกันความคมอะผมรับรองได้เลยว่าคมค่ายเนี่ยเขาเป็นค่ายที่ทำเครื่องมือใหญ่เป็นอันดับสามของโลกนะเขาเน้นทางด้านเครื่องมือเขาโตมาด้านเครื่องมือแล้วพอเขาไปเทคโอเวอร์เอาแบรนด์ Swiftech แบรนด์ Mossy Oak อะไรมาอยู่ในเครือของเขาเนี่ยเขาก็ได้ทั้งสิทธิบัตรจากค่ายที่เขาไปเทคโอเวอร์มาแล้วก็เอามารวมกับ knowledge ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาผสมผสานกันทำออกมานะแต่ตัวนี้เขาออกมาราคาไม่แพงนะขายอยู่แปดร้อยกว่าบาท ใช้งานได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเกินคุ้มแล้วเนาะต่อมาพลิกมาอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็ one hand operate ได้เปิดมือเดียวได้เลยใบสำคัญนะใบมีดแต่ตัวนี้ใบมีดมาเป็นแบบกึ่งหยักคมหยักครึ่งหนึ่งใช้ประโยชน์ในการเถือในการเฉือนเหลาถากไม้หรือว่าตัดเชือกตัดไนล่อนที่มันลื่นๆนะใช้ช่วงที่เป็น serrated edge ตรงนี้ แต่ช่วงที่เป็นปกติธรรมดาก็ใช้ส่วนที่เป็นคมเรียบธรรมดาไปนะครับ ก็ลองดูก็ได้จะสะดุดสะดุดหน่อยนะแต่ก็คมนะคมมากผมได้เรื่องได้ราวแบบนี้เลยอ่ะอีกใบหนึ่งทางด้านนี้ทางด้านเดียวกับใบคมหลักเนี่ยเป็นใบกรรไกรนะดันไปให้ดังแกรกให้ liner lock ทำงานสปริงตัวนี้ก็ถึงจะดีดขึ้นมาทำงานให้เราใบกรรไกรเนี่ยเป็นใบที่พอใช้ได้ตัดกระดาษตัดผ้าตัดพลาสติกตัดหนังตัดผ้าใบใช้ เอ สี่ มาพับแปดชั้นนะฮะแต่ยังยังตัดเข้าอยู่ต้องออกแรงนิดนึงตรงจุดรับนิ้วตรงเนี้ยเขาค่อนข้างจะบางออกแรงกดเยอะมันจะเจ็บนิ้วแปดชั้นก็ไม่ค่อยเข้าแล้วถ้าสี่ชั้นเนี่ยเข้าสี่ชั้นนี่เข้าสบายเนี่ยที่ไม่ค่อยเข้าเพราะว่าเขาตรงจุดหมุนเนี่ยนะก็จะยกโยกคลอนคลอนนิดนึงอันนี้ก็บอกกันตรงๆแหละมีอะไรก็บอกกันตรงๆนะครับราคานี้ก็ได้ประมาณนี้อันนี้บอกก่อนเลยตัดของที่ไม่ได้หนามากใช้ได้นะครับพลาสติกผ้าผ้าใบที่ใช้กันทั่วๆไปเนี่ยใช้ได้เวลาเก็บก็ไม่ต้องอ้าไม่ต้องกางไม่ต้องอะไรอย่างนี้เลยนะพับเก็บไปเลยอย่างนี้ได้เลย ปลด liner lock แล้วก็เก็บเข้ามาได้เลยแบบนี้ อีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของตัวนี้คือแท่งจุดไฟกับตัว whistle ตัวนกหวีดเนี่ยนะดึงตรงนี้แล้วก็ดึงตรงนี้ช่วยด้วย อ่ะจะเปิดออกมาได้แบบนี้ละตรงนี้จริงๆมันไม่ใช่แท่งจุดไฟเขาเอาท่อหดสวมเอาไว้เราต้องถอดออกนะถ้าจะใช้เดี๋ยวผมพยายามถอดออก ตัวนี้มันถอดได้อะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนตัวนี้พอยกขึ้นมาแล้วมันยกออกมาได้แบบนี้เลยยกออกมาให้ตั้งฉากแบบนี้ก่อนนะมุมมันจะได้พอดีถอดได้มุมเดียวมุมอื่นจะไปไม่ได้ละให้ตรงนี้ถอดมาเนี่ยด้านท้ายจะเป็นนกหวีด เสียงก็โอเคพอประมาณนี่ผมเป่าไม่เป่าดังมากเพราะผมถ่ายคลิปตอนนี้มันดึกมากแล้วมัน ห้าทุ่มห้าสิบนาทีละไอ้ตรงเนี้ยเขาทำมาสวยงามเฉยๆท่านแกะออกต้องแกะออกเลยนะถ้าจะใช้แท่ง magnesium เนี่ยต้องตัดออกเลยแหละ ตัดออกเลยแล้วกัน จะได้ทดลองกันเลย แกะออกมาแบบนี้ เป็นแท่ง magnesium ห้ามิลกว่าๆประมาณเกือบเกือบ ห้าจุดหนึ่ง นะ ใช้ได้เลย แล้วเวลาใช้เราก็จะใช้ ตัวใบหยักหรืออะไรก็แล้วแต่เราเนี่ย ใช้ได้จริงนะครับ อันนี้ผมใช้ใบเลื่อยเป็นตัว จุดนะครับ ถ้าเรามีพวกเศษที่เป็นติดไฟง่ายๆ พวกสำลีหรือว่ากระดาษที่มันแห้งๆเนี่ย ติดง่ายเลย โอ้โห แรงเลยนะครับอันนี้ ค่อนข้างโอเคเลยนะ แท่ง magnesium คุณภาพใช้ได้จริงครับ ต่อไปถ้าหมดแท่ง magnesium ไซส์นี้หาซื้อไม่ได้ยากเลย ไซส์ห้ามิลนี่มีทั่วไป ก็ใช้ความร้อนเป่าบริเวณนี้ดันตัวนี้นะ ใช้แท่งเหล็กหรือปลายไขควงเนี่ย สอดเข้าไปทางด้านนกหวีดเนี่ยนะครับ แล้วก็ดันไอ้ตัวแท่งนี้ออกมา แต่ต้องทำให้เขาร้อนๆซะหน่อย แล้วเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปอาจจะติดกาวหยอดกาวอะไรสักนิดหน่อย ติดกาวยางก็พอนะครับ ไม่ต้องติดให้มันแน่นมาก เดี๋ยวเวลา เปลี่ยนอีกทีจะยุ่งยาก ถ้าใช้แท่ง magnesium แล้วไม่ให้เป็นรอยนี้ไม่ได้อะครับ ยังไงก็ต้องเป็นนะ อันนี้ก็ให้ดูไว้ประมาณนี้ใช้แล้ว แต่ใช้ได้นานครับ แท่งหนึ่งนี้หลายปี ด้านนอกเนี่ยหมดแล้ว เปิดด้านในออกมา เจอพระเอกของเราแล้ว คีม Mossy Oak ตัวนี้ไม่มี Assist Spring แล้วก็เวลาจับคีมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจับทางด้านนี้ อุ้งมือจะติดไอ้ตรงหัวแหลมนี่นะ แต่ส่วนมากก็จะจับทางด้านนี้ ค้อนเนี่ยเวลาจะใช้ก็ต้องปิดนะ ต้องปิด อยู่ในลักษณะปิดแบบนี้ แล้วก็ ตอกสมอบกอะไรก็ตามแต่แล้วแต่เราปึ๊กปักปึ๊กปักกันเข้าไปนะ มันคงไม่ได้ใช้แทนค้อนจริงได้ซะทีเดียว แต่ก็มีเอาไว้ ด้านในด้ามฝั่งนี้ไม่มีอะไร ฝั่งนี้เนี่ยเปิดออกมาใบแรกเลยเป็นใบคว้านคมด้วย ใช้คว้านเจาะรูไม้เจาะรูพลาสติก เจาะรูผ้าใบ หรือจะเย็บหนังก็ได้ใช้เชือกใช้อะไรร้อยเข้าไปตรงนี้นะ เจาะเข้าไปแล้วคว้านคว้านบิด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 เข้าไปเนี่ย ได้จริงจังนะครับตัวนี้แล้วก็มีล็อก ล็อกตัวนี้ก็จะเป็น back lock อยู่ตรงนี้ สีดำมันรีวิวยากจริงๆ back lock เวลาปลดล็อกก็กดตัวนี้ แข็งแรงมาก back lock แล้วก็มีใบอื่นๆด้วยนะ ตรงนี้ไม่ใช่มีแค่ใบคว้าน ภาษาอังกฤษก็เรียก reamer R E A M E R นะ reamer ตัวนี้จะมีสี่ใบ เป็นใบ เปิดกระป๋อง เปิดขวด ใช้ใบเดียวกัน แล้วก็ใบไขควง แบน ไขควงแบนอันเล็กๆกี่มิล เดี๋ยววัดให้ดูก็ได้ หนึ่งจุดแปดเจ็ด หนึ่งจุดเก้า แหละ อันนี้อันใหญ่นี่ หกจุดเจ็ดห้า มิล แต่อันใหญ่เนี่ยปลายมันค่อนข้างจะหนา จะลงหัวน็อตไม่ได้นะ ถ้าใช้เป็นไขควงนะ แต่ใช้เป็นตัวงัดตัวอะไรเงี้ยดี เวลาใช้ก็ไม่ได้เปิดออกมาหมดเนี่ยนะ ใช้ใบไหนแล้วก็เปิดแค่ใบนั้นน่ะ ใบเปิดกระป๋องเนี่ยเขาจะมีร่อง V cut มาให้ด้วยนะ ไอ้เจ้าร่องเนี้ยใช้ในการแบบเหลาไม้แหลมๆ ปอกสายไฟอะไรพวกนี้ได้ แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ค่อยคมเลยอ่ะ ผมว่าต้องต้องรับเพิ่มนะ ถ้าจะใช้จริงๆ ตรงนี้ก็ใช้เปิดกระป๋อง เปิดขวดด้วยก็ได้ ขวดที่เป็นฝาจีบนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน คมมันจะมาลงมาไม่ถึงตรงฝานี้ แต่ถ้าเปิดกระป๋อง เปิดกระป๋องเลยเนี่ยเขาจะใช้คมตรงนี้ตรงปลายเนี่ยจิกเข้าไป ซึ่งตรงนี้จะมีความคมนิดๆ ก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายตามนี้ Mossy Oak สิบเก้า ใน หนึ่ง คีมก็เป็น Needle Nose Plier ขนาด full size ปกติเลย ใบตัดทังสเตนคาร์บาย มีร่องสำหรับใช้ตัดพวกลวดพวกอะไรที่มันกลมๆนะตรงนี้ ใบตัดแบบนี้มีขายเยอะแยะเลย ราคาไม่แพงอ่ะร้อยกว่าบาทก็มี ไม่ถึงร้อยก็มี เดี๋ยววันหลังต้องหาโอกาสซื้อมาลอง test ดูแล้วว่ามันได้แค่ไหนนะ ลวดเสียบกระดาษ เข็มกัด เข็มหมุดอะไรพวกนี้ตัดได้ฮะ ตัดได้ ไม่ถึงกับไปตัดตะปู เกินหน้าที่มันไปหน่อย สายไฟเนี่ยได้อยู่แล้วสบายครับ เก็บง่ายครับตัวนี้เรียบเนียนดีพอสมควร แปดร้อยกว่าบาท คำแนะนำก็คือเหมือนเดิม ถ้ารู้สึกข้องใจ รู้สึกคาใจว่ามันจะสู้ Leatherman Signal ไม่ได้ ก็เพิ่มตังค์อีกนิดเดียว เช็คราคามาณปัจจุบัน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เองนะครับ ก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อย ตัวนี้มัน แปดร้อย กว่าบาทแล้วเพิ่มอีก สี่พันหนึ่ง เอง ได้ Signal ไปใช้สบายๆ ท่านที่รับได้หรือท่านที่ต้องการจะหาอุปกรณ์เอาไว้ลุยๆ ไม่เสียดาย หรือว่าเริ่มต้นศึกษาเพื่อจะก้าวไปสู่ของคุณภาพสูงกว่านี้ต่อไป เป็นแนวทางที่จะต่อยอดพัฒนาการหาอุปกรณ์มาใช้งานต่อไป จะดีไม่ดีเหมาะสมไม่เหมาะสมแค่ไหนก็อยู่ที่ดุลพินิจของทุกท่าน ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองไปเป็นศูนย์กลางไปตัดสินความเหมาะสมแทนท่านอื่นได้ ขอบคุณโอรดาแบตเตอรี่ที่ส่งของดีๆมาให้รีวิวกันอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ